กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่เกมมือถือ นะฮะ พยายามจะรีบๆเคลียร์ให้มันเสร็จๆก่อนนะครับ ตอนนี้เกมมือถือญี่ปุ่นมารอจ่อคิวอีกแล้วมา สำหรับคิวของคลิปนี้นะฮะจะเป็นเกมไหนไม่ได้นะครับ อันนี้เราบอกในแฟนเพจแล้วเนาะว่าจะเป็น Kingdom of War นั่นเองนะครับ ก็เป็นของค่าย Gamevil นะฮะ ลักษณะการเล่นคร่าวๆคือเป็นแนว RPG นั่นแหละ นะครับ ก็มีเรื่องของการอัพกงอัพเกรดฮีโร่ฮีโร่กราฟิกก็จะเป็นแบบ ทรี ดี นะฮะ ก็ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันสำหรับเกมนี้นะครับ ไปดูกันเลยก็แล้วกัน นี่นะเข้ามาก็จะเป็นเมืองเมืองอย่างนี้ครับ ต้องคลิกทีนึง เมนูมันถึงจะกลับมานะฮะ ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นไปถึงเลเวลสามสิบ จริงๆมันมีระบบเปิดมากกว่านี้ถ้าเลเวลสูงขึ้นนะแต่ผมไม่มีเวลาเล่นต้องขออภัยด้วยจริงๆ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็หมดกำลังแล้วนะฮะเลเวลสามสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำระบบหลักๆของเกมก่อนนะครับ ที่อยากจะพูดเลยคือไอ้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเมืองเดี๋ยวมาพูดทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเมืองพูดทีเดียว เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนนะครับ อันแรกเลยคือการสำรวจ เป็นการตะลุย dungeon นั่นเองนะครับ สังเกตว่าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบดัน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 มีดาวใช่ไหมครับ ผ่านแต่ละด่านเนี่ย บางด่านจะมีหีบสมบัติให้เก็บ นะบางด่านเป็นบอสเห็นไหมลงได้วันละสามครั้งนะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้เอ่อเรียกว่าหินแล้วกันหินวิญญาณของตัวละครมานะฮะ น่าจะคุ้นๆเนาะ ถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเราสะสมเยอะๆ จนครบตามที่มันกำหนดก็จะจ้างมาได้ ถ้ามีอยู่แล้วก็เป็นการเพิ่มดาวนั่นเองนะ ระบบพวกนี้คุ้นๆนะฮะ ระบบพวกนี้คุ้นๆคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ อ๋อ เมื่อสะสมดาวครบนี่รับรางวัล เห็นไหมแล้วก็ในแต่ละแมปจะมีบอสด้วย บอสแบบเก่งเลย เป็นอย่างกับมังกรมังกรอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็ไว้ล่าของที่เอาไว้อัปเกรดมังกรนั่นแหละ อ่ะ เกมนี้มีมังกรด้วยนะ <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเอาไงดี เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการต่อสู้สักด่าน ด่านนี้ผมไม่ไหวนะครับ เขาต้องการพลัง ห้าหมื่นสองพัน แต่ผมพลัง สี่หมื่น กว่าเอง อ่ะ เดี๋ยวจะทดสอบด่านใหม่เลยแล้วกันนี่ สี่ขีดหนึ่ง พลังที่ต้องการ สี่หมื่นสองพัน เดี๋ยวนะ พลังผมเท่าไหร่วะ ลองกดพร้อมดูนะฮะ อ่า นี่คือทีมของผมนะครับ จัดทีมได้แค่สี่คนนะฮะ ก็มีเรื่องของอาชีพนะครับ แล้วก็มีเรื่องของธาตุอยู่ด้วยนะฮะ เพราะนั้นมันก็จะหลากหลายไง มันมีหลายอาชีพและหลายธาตุนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็มีตัวละครแค่นี้เท่านั้นเอง อ่า พลังของผม สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ผู้พิทักษ์อันนี้คือมังกรนั่นแหละ นะ มังกรนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะฮะ อ่ะ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะไหวไหม การเล่นเกมนี้เนี่ยผมชอบตรงที่ถึงแม้จะมีออโต้แต่เราก็เอ่อเพื่อให้การเล่นเนี่ยมันมันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ท่านผู้ชมควรที่จะเนี่ยเนี่ยมันมี skill อย่างนี้ใช่ไหม เราสั่งให้ตัวละครเราหลบได้นะครับ เดินได้อิสระ เออ ไอแถวหน้าของผมอ่ะไม่ค่อยกังวลเพราะมันถึก แต่ตัวพระของผมนี่ดิ มันบอบบางไง เพราะนั้นเวลาศัตรูใส่ skill มาก็พยายามคอยหลบด้วยนะครับ อันนี้คือเราเดินได้อิสระเลยนะฮะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยไม่ไหวกดตรงนี้ได้ครับ โหมดกลยุทธ์ มันก็จะ stop แล้วก็ให้เราเลือกได้เลยว่าจะเอาใครเดินไปไหน เห็นไหม อ่านี่แหละครับที่ผมชอบคือเกมอื่นแทบจะหาแบบนี้ไม่มีเลยนะน้อยมากๆนะรีวิวเกมมามือถือเฉพาะมือถือเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าเกมเนี่ย น่าจะมีแค่ประมาณ สองสาม เกมเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยอ่ะ อ่าเนี่ยเนี่ยเอ้ยนักเวทหนีเร็วหนีเร็วเออนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวพี่พี่พี่นักดาบเลือดจะหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เรา auto ไงก็เลยจะใช้สกง skill กันแบบ ใช้ไปเลยนะฮะแต่ว่ามังกรจะไม่ใช้นะมังกรเราต้องกดเอง นะครับ อ่าอันนี้ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ย่อโอ้โหเจ็ดพันกว่าฮิวมาเออ skill กันต่อครับปิดชีพผมชอบอ่าผมชอบเรื่องของกราฟิกอ่ะมันสะใจดีแล้วก็ดูไม่ค่อย lag เท่าไหร่อันนี้ผมเล่นใน BlueStacks นะ เออก็ดูไม่ lag อะไรเท่าไหร่เลยนะครับ เฮ้ยแต่ตัวละครกำลังจะพูดเลยตัวละครกำลังตายนะครับฮิวไม่ทัน แหมแบบนี้ไม่ได้สามดาวนะครับต้องไม่มีใครตายเลยถึงจะได้สามดาว ก็โอเคนะก็การต่อสู้จะประมาณนี้นี่คือจุดเด่นนะฮะเราสามารถที่จะลากอ่าหรือเรียกว่าไงสั่งให้ตัวละครเดินไปเดินมาตรงไหนก็ได้นะครับนั่นคือจุดเด่นนะฮะอ่ะเนี่ยแหละการต่อสู้ของเกมนี้นะครับทีนี้นอกจากการต่อสู้แล้วเนี่ยมันมีการต่อสู้หลายประเภทนะครับก็อันแรกเนี่ยก็เห็นเลยเป็นการสำรวจส่วนอันนี้เนี่ยคล้ายๆ guild war <laughs> ใช้ใช้คำนั้นก็แล้วกันนะครับเนี่ยนะมันจะมีระบบของกิลอยู่นะครับแล้วก็กิลของท่านผู้ชมเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วดูนิดนึงว่าเออเขา war กันกี่โมงอย่างของผมเนี่ย war ตีหนึ่ง <laughs> war ตีหนึ่งนะฮะเออเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราจะ war เนี่ยเราก็มาตั้งรูปแบบกระบวนทัพก่อนนะครับเออตั้งให้เก่งที่สุดของทีมเราอะ อ่าผมอาจจะ test ให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาไงมันต้องรอตีหนึ่งมันเป็นการ war นะฮะอ่าศึกล่าอาณานิคมนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยเป็นลักษณะนี้ นะครับก็แนะนำให้ลองเข้าร่วมดูนะฮะก็เป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่ง อ่าวันหนึ่งลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับตามเวลาเออไม่ใช่ดิมันมีแค่ช่วงเดียวที่เปิดเออมีแค่ช่วงเดียวที่เปิดนะครับอ่ะก็อย่าลืมลองลงกันดูนะฮะเป็นอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนอีกห้าอันที่เหลือนะครับเอาทีละอันเลยแล้วกันนะครับอันนี้ quest ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยว่า quest เนี่ยเยอะมาก เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรก็คือเป็น quest แล้วก็เราจะมารับรางวัลได้เยอะมาก เออคือเกมเนี้ยเดี๋ยวไม่เชื่อลองโหลดมาเล่นดูเล่นไปแป๊บเดียวนี้นะโอ้โห ความเขาเรียกว่าอะไร quest อะผ่านกระจุยกระจายไปหมดนะครับก็มารับของเรียกได้ว่าแจกของเยอะเอางี้ก็แล้วกัน อ่าแล้วอย่างเงี้ยพอเราคะแนนความคืบหน้าถึงก็รับของเพิ่มได้อีก นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยากจะเลเวลไวๆเนี่ยนี่แหละครับภารกิจรายวันเป็นเป็นอ่า quest ที่ทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะซึ่ง quest เนี่ยของมันก็คือ มันก็คือจะให้เราไปทำอ่าระบบที่เราเปิดแล้วอะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับบอสการต่อสู้ dungeon ปกติอะไรเงี้ยก็ลองอ่านๆดูแล้วกันมันเป็นภาษาไทยแล้ว นะครับแล้วก็มีคำสั่งกดไปเพื่อที่จะ วาร์ปไปหา quest นั้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้มาทำกันนะฮะ ต่อมาอันนี้พรรคพวกนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปเล็กน้อยแล้วใช่ไหมอ่าจะจ้างทหารมาได้ต้องมีเศษใช่ไหมครับ มีทหารอยู่แล้วนะครับ สะสมเศษครบทำอะไรได้ กดเข้าไปดูเลยครับ พัฒนานั่นเองนะครับ อ่า นี่นะ พัฒนาการเป็นสามดาวเห็นไหมครับ ใช้ตังค์สองแสนนะฮะ แต่ว่าคนนี้ผมไม่ได้ใช้อะดิ เศร้าเลย เออ แต่ตอนนี้ก็มีสามดาวสองตัวแล้ว ไม่แน่ผมอาจจะต้องเอานักดาบสองดาวออก อ่า เพราะว่าเกมนี้นะครับ ยิ่งดาวสูงยิ่งมี skill เยอะ เออ ยิ่งดาวสูงยิ่งมี skill เยอะ เพราะนั้นพวกสองดาวก็จะมี skill น้อยกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวไปสาธิตตัวไหนดี ตัวพีทก็แล้วกัน สมมติผมจะอัปเกรดตัวพีทนะครับทำอะไรได้บ้างสำหรับตัวละคร อย่างแรกเลยอันเนี้ยเป็นหลอด อี เอ็กซ์ พี เราสามารถกด level up นะครับ เพื่อให้มันประมวลให้เราเสร็จสรรพเลยว่าใช้อะไรบ้างเพื่อที่จะ level up อ่า เลเวลของตัวละครจะไม่เกินเลเวลของ ไอ ดี นะครับ อ่า นี่ก็ให้รู้ให้ทราบไว้อย่างนี้นะฮะ อัพเลเวลได้แล้ว อัพ skill ได้ด้วยนะครับ เกมนี้จะมีแต้ม skill ด้วย คือมีให้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ใช้หมดก็ต้องรอเวลาให้มันรีแต้ม skill นะครับ ระบบแบบนี้น่าจะคุ้นเคยเนาะ เออ ก็จะรีรีทุกๆห้านาทีนะครับ ก็อัพอัพไป ค่าสถานะอันนี้ก็คือบอกสถานะนั่นเองนะครับ ว่าตัวละครนี้มีอะไรบ้าง Attack เท่าไหร่ คือ status พื้นฐานของเกมนี้มีแค่สามอันนั่นแหละ เอช พี Attack แล้วก็ Defense เนื้อเรื่องมีบอกด้วยนะครับ ว่าสมมุติว่าชอบตัวละครตัวนี้อยากอ่านเนื้อเรื่องมีให้ดูนะครับ สามารถโหวตได้ด้วยนะ เป็นการรีวิวตัวละครนะครับ เห็นไหมเหมาะสำหรับการเสริมพลังครับเนี่ย กดบงกดบวกอะไรได้หมดนะครับ คนนี้คนใช้เยอะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมันแจก สองคือมันเป็นตัวฮิลตัวแรกๆนะฮะ ผมเล่นมาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนฮิลได้เลยนะครับแหมแล้วก็เซ็กซี่ด้วยเป็นไง เออ อ่ะ นอกจากพวกนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ อ่ะ ดูข้างล่างนะครับ ต่อมาอัปเกรดได้ อัปเกรดในที่นี้คืออัปเกรดขั้นของตัวละครนะครับ เห็นไหม มันก็เริ่มมารู้สึกจะเป็น rank C มั้ง เออ C B A อะไรเงี้ยนะ เออจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ แล้วก็หาของให้ครบ อ่า แล้วถ้าหาตรงไหนง่ายๆเลยกดเข้าไปได้เลยเนี่ย มันก็จะมีบอกว่า drop ที่ด่านไหนบ้าง ง่ายๆครับ ง่ายๆ อ่า เนี่ยแหละคือเป็นการอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีเครื่องสวมใส่คืออุปกรณ์พวกนี้ ซึ่งเกมนี้หาอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยากเหมือนกันนะ อันนี้พูดถึงหาของดีๆอ่ะค่อนข้างยาก เพราะนั้นเราอาจจะแบบว่ามีของธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แล้วก็อาศัยการอัปเกรดเอานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองตัวอย่างอัปเกรดกันแล้วกันนะครับ กดที่อาวุธได้เลย จะมีเสริมพลังนะครับ ก็เลือกวัตถุดิบที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ยิ่ง เรียกว่าไงอ่ะ ยิ่งขั้นต่ำอ่ะ มันจะยิ่งบวกน้อย เพราะนั้นก็ถ้าเกิดเราอยากจะบวกไปไกลๆ ก็ใช้ของระดับเดียวกันก็ได้ เนี่ยมันก็จะได้บวกขึ้นนะครับ จะคือได้บวกไวขึ้นนั่นแหละนะ เดี๋ยวบวกสี่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาให้บวกห้าแล้วกัน จะได้ สาธิตการ การเลื่อนขั้นของอุปกรณ์ด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับพอเราตีบวกครบแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับเนี่ยหลอมนั่นเอง พอหลอมเสร็จปุ๊บมันจะมีบอกครับว่าใช้ของอะไรบ้างแน่นอนถ้าไม่รู้หาตรงไหนกดที่รูปได้เลยเห็นไหม อ่าตอนนี้เราก็หลอมก่อนมันยังไม่ขึ้นเป็นสีฟ้านะครับมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นั่นแหละต้องตีไปสักพักนึงอ่ะตีไปเนี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยก็จะกลายเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ยเออคาถาเกลียวนะครับ อ่าเพราะนั้นก็เนี่ยแหละคือการอัพขั้นและการอัพเกรดอาวุธนะครับ เอ่อส่วนถ้าเกิดมีของสวมใส่มาจริงๆไม่ต้องนั่งกดทีละอันนะกดตรงนี้ได้เลยใส่อัตโนมัติมันก็จะคำนวณให้เสร็จเลยว่าตัวละครเนี้ยควรใส่อะไรดีที่สุดนะครับ ส่วนอันสุดท้ายพัฒนาอันนี้ก็คือการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับที่เมื่อกี้ test ให้ดูนะก็ต้องไปสะสมเศษให้ครบนะครับซึ่งมันมีบอกด้วยเศษ drop ด่านไหนอ่าก็จะทำให้เราหาง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะนี่คือเรื่องของอ่าตัวละครนะครับตัวละครนะครับนะมีห้า ห้าอาชีพด้วยนักมวยนักรบแปลแปลกๆว่ะภาษาอังกฤษมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไงเออ อ่ะนักมวยนักรบโจรนักธนูนักเวทนะครับแล้วก็เอ่อ มีระดับนะฮะระดับนี่ มีระดับของตัวละครบอกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อันผู้พิทักษ์อันนี้คือมังกรนั่นแหละที่ผมบอกนะครับมังกร อ่ามังกรเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดมามันจะมีห้าธาตุในเกมเนี้ยไฟ เอ่อน้ำแข็งใช่ไหมไฟน้ำพืชแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันแล้วก็มีแสงกับมืดเป็นห้าธาตุพื้นฐานนะครับซึ่งเราสามารถเลือกมังกรมาใช้ได้ อ่ามังกรมันก็จะโจมตีเป็นธาตุเลยความเก่งคือคือกันแต่มันแค่จะโจมตีเป็นธาตุอ่าแล้วก็ติด buff นิดหน่อยนะครับส่วนวิธีการอัปเกรดก็คือจะใช้ของพวกนี้แหละที่ได้จากอ่า dungeon ที่เป็นบอสอ่ะเออเป็นบอส ใหญ่เลยอ่ะของประจำฉากนะครับก็จะมีบอกอยู่ว่าได้อะไรนะฮะ เออตอนนี้ก็ใช้มังกรไฟเพราะเลเวลมันสูงเท่านั้นเอง <laughs> ตัวอื่นเลเวลยังต่ำอยู่ไงยังหาของอัปเกรดไม่ค่อยได้นะครับ อ่าเนี่ยดูนะมังกรเนี่ย buff ลด defense นะครับส่วนน้ำแข็งเนี่ยทำให้ศัตรูแข็งสอง สองวิอ่าแล้วมังกรมังกรไม้เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งจุดห้า วิคล้ายๆกับเป็นพิษอ่ะ เออนะส่วนแสงกับมืดผมยังไม่มีลองกดเข้าไปดูได้ไหมอ่าได้นะครับถ้าเป็นแสงเนี่ยผมโคตรอยากได้เลยคือมันฮิวด้วยอ่ะเออ โจมตีและฮิวนะครับส่วนความมืด อ่าลดการฟื้นฟูนะฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามฮิวไม่ได้ก็คือ ความสามารถในการฟื้นฟูของฝั่งตรงข้ามจะลดลงนะครับ นอกจากอัปเกรดได้แล้วพัฒนาได้ด้วยนะครับโดยที่เงื่อนไขของการพัฒนาของเกมนี้เป็นอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมากเพราะว่ามันไม่เหมือนเกมอื่นเลยคือท่านผู้ชมต้องมีตัวละครพวกเนี้ยสองดาว ถึงจะทำการพัฒนาเป็นสองดาวได้ เออนี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะเนี่ยที่เรื่องของการอัปเกรดไปขึ้นอยู่กับตัวละครอื่นนะครับเนี่ยนะ ถ้าเป็นธาตุอื่นเนี่ยนะเออเนี่ยถ้าอยากจะเพิ่มดาวก็ต้องมีตัวละครเหล่านี้สองดาว นะครับได้มาดาวเดียวไม่ได้ด้วยนะเออต้องอัปเกรดให้เป็นสองดาวเออ เนี่ยแหละความสุดติ่งของของของมังกรเรานะฮะ อ่านี่คือเรื่องของพรรคพวกนะครับต่อมาก็ร้านค้า อ่าร้านค้าก็เป็นกระปองนะครับมันมีหลายหมวดเห็นไหมดูพยายามดูฝั่งนี้นะฮะก็กระปองนี้มันเปิดฟรีนะครับวันละห้าครั้งนะครับเปิดเลยแล้วกันไหนๆก็เปิดฟรีแล้ว ชิงอ่าได้เหรียญตากล้าหาญไว้อัปเกรดนะครับก็ถ้าไม่ได้เปิดฟรีก็เนี่ยซื้อได้นะครับมันราคาปกติ สองหมื่น ซื้อเก้าแถมหนึ่งเช่นเดียวกับกระปองนะฮะสองร้อยสี่สิบ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อเปิดสิบครั้งมันก็จะลดราคานะเพชรผมพอแล้วนี่รออะไรล่ะจัดเลยกาจะปองหันษาไปครับไม่รู้ได้ใครฟึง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  ไม่ได้ตัวละครเลยครับ <laughs> ได้แต่เดี๋ยวนะโอ้เหรียญกล้าหาญมาทำไมอ่าได้โรส ได้โรสตั้งยี่สิบห้าอันนี้ได้ตัวละครแล้วใครเอ่ย เดี๋ยวนะเปิดสิบใบได้ตัวละครใบเดียวจริงดิเฮ้ยได้ห้าดาวเลยเหรอเฮ้ย ทูลินเป็นหลานของตอรินหรือเปล่าอุ้ยห้าดาวเลยเหรอ ชิปแล้ว ชิปแล้วเกมนี้สูงสุดกี่ดาววะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดู <laughs> อ่ะอันนี้ก็เปิดกระป๋องนะครับก็ summon ขั้นสูงเห็นแล้วนะว่าได้ตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับใครที่ได้มากกว่าหนึ่งตัวก็น่าจะโชคดี อ่ามีซื้อคริสตัลนะฮะเกมนี้ก็มีเรื่องของระบบ วี ไอ พี ด้วยซึ่งผมจะบอกว่าเกมนี้ไม่ต้องเติมเงินก็ได้เล่นทำภารกิจประจำวันภารกิจตามที่มันบอกอ่ะมันก็จะได้แต้ม วี ไอ พี ด้วยแต่อาจจะขึ้นช้ากว่าพวกที่มันเติมเงินนั่นเอง นะครับอ่ะก็ลองมาดูแพ็กเกจเองก็แล้วกันนะฮะเผื่อใครจะเติมเงินนะฮะส่วนโกก็แลกเงิน cash เป็นเงินในเกมนะครับสินค้าอันนี้ก็จะ refresh ตามเวลาเลยมี quest ด้วยนะให้มาซื้อสินค้าในเนี้ยอ่าก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้มันจะมีขายเศษของตัวละคร ในราคาเงินปกติ คือมันจะอยู่ช่องนี้เลยอ่ะผมก็ซื้อตลอดเลยอ่ะเออ คือเกมอื่นแทบไม่มีเลยนะขายพวกเศษของตัวละครด้วยเงินเนี่ยน้อยมากอ่ะ ส่วนอันนี้สินค้าอาณาจักรนะครับก็ต้องใช้แต้มของกิลอ่ะแต้มอาณาจักรอ่ะ กิลหรือ arena วะอ๋อน่าจะกิลแหละถูกแล้วนะครับเพราะว่า arena มันอันนี้แหมเหลือบมาเห็นพอดีนะครับมีร้านค้า arena ด้วยแล้วก็ร้านค้าอสูร คือไอ้พวกเนี้ยได้จากกิจกรรมของเกมนะครับก็ลองมาดูดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะเผื่อเรามีแต้มเยอะแล้วก็ได้ของที่อยากได้พอดีก็ซื้อเลย ต่อมากระเป๋าเป็นส่วนที่ผมไม่ค่อยเข้ามาดูเลยมันก็แค่สรุปว่าเรามีอะไรบ้างเห็นไหม มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะต่อมาอาณาจักรนะฮะอาณาจักรกดเข้าไปเลยอาณาจักรก็คือกิลของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นมันทำอะไรได้มากมายนักเนี่ยมันดูได้แค่ชื่อของคนใช่ไหมแล้วก็ดูร้านค้าได้นะครับแค่นี้เองไม่มีเรื่องการบริจงบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะฮะอ่าส่วนร่วมเนี่ยอันนี้ผมมโนเอาเองนะว่ามันน่าจะขึ้นกับการเราเราเล่น quest เราเล่นอะไรของเกมอะระบบของเกมอะมันน่าจะขึ้นเอง นะเพราะมันไม่มีรับ quest ของของกิลนะครับไม่ได้มีเรื่องของการบริจาค อ่าก็เลยน่าน่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือกิลที่ผมอยู่นะไม่ได้สร้างเองไม่มีตังค์ <laughs> เออ อ่ะโอเคนะฮะอันนี้คือระบบหลักๆด้านล่างหมดแล้วนะครับส่วนในที่ขึ้นแสงสว่างนี้เป็นแค่ตัวละครบอกว่าเราควรจะไปทำ quest อะไรนั่นเองนะก็ทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังที่เป็นเมืองมาเลยนะครับเอารูปเมืองก่อนนะครับอันแรกที่เห็นนะครับเราเข้ามาเราจะอยู่หน้านี้เลยมันจะเป็นเมืองของเรานั่นเองจะคอยผลิตทรัพยากรต่างๆให้เราใช่ไหมอย่างเช่นคฤหาสน์ผลิตเงินแคนให้โรงแรมไม่ได้ผลิตผลิตตังนะครับแล้วก็ค่ายทหารจะผลิต ไอตัว อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมโรงตีเหล็กจะผลิตอุปกรณ์ นะครับ วิทยุสถาบันนะฮะอันนี้ ได้อะไรวะอ่าได้เหรียญตารอยัลนะฮะแต่ว่า รู้สึกตอนนี้เรายังไม่ได้รับนะครับเหมือนกับเลเวลมันต่ำไปเออพูดถึงเรื่องเลเวลของสิ่งก่อสร้างพูดเลยกันละกันทำยังไงให้เลเวลสิ่งก่อสร้างเพิ่มเราต้องทำตามภารกิจที่มันบอกให้ครบนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยอยากจะได้อ่าวิ วิทยาสถาบันเหรอไม่ใช่วิทยุเหรอวิทยาสถาบัน นะฮะก็ให้ไปล่าบอสห้าครั้งให้เข้าร่วมศึกอาณานิคมห้าครั้งอ่ะผมก็จะผ่าน quest นี้แหละนะครับก็จะทำให้อ่าวิทยาสถาบันของผมเนี่ยมันเลเวลสูงขึ้น ส่วนอีกอันนึงยังไม่เปิดแต่ใกล้เปิดแล้วเลเวลสามสิบสามนะครับแท่นบูชาชำระบาปดูซิว่ามันคืออะไร อ่าได้วัตถุดิบในการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองได้พวกแร่นะครับเนี่ยเลเวลสามสิบสามเปิดตรงนี้ เดี๋ยวนะโรงแรมมันมีเครื่องหมายอะไรบางอย่างลองกดเข้าไปดูนะครับเผื่ออัปเกรดได้ นั่นไงอัปเกรดได้นะครับก็อัปเกรดเลยครับต่อเติมตึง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 อ่านะนี่คือเรื่องของการสร้างเมืองด้วยนะครับ อ่าก็ต้องทำ quest ให้ผ่านเพื่อที่จะมาเอ่อรับของรับของแล้วก็อัปเกรดเพื่อให้อ่าบ้านของเราผลิตทรัพยากรมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเลื่อนมาทางซ้ายก็ตอนนี้มีอันเดียวคือล่าบอสนะครับมันให้ล่าห้าครั้งใช่ไหมก็ลองเข้ามาล่าดู นะซึ่งบอสเนี่ยถ้าที่ผมเห็นนะมันเกิดแทบจะเรื่อยๆเลยนะ พอตีตายเสร็จปุ๊บอ่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ตีเลยดีกว่าปะ ผมเพิ่งตีบอสตัวเมื่อกี้ไปอ้าวเวน ทำไมเลือกพวกนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อตัวละครสามารถเข้าได้เพียงครั้งเดียวเข้าใจแล้วเมื่อกี้ผมตีบอสไปแล้วไง ก็คือเราจะสู้กับบอสมังกรนะครับแล้วมันก็จะ มีเป็นอันดับแต้มแต้มอันดับอยู่อะถ้าเรายิ่งไต่อันดับไปได้เยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะซึ่งตอนนี้ดูนะฮะ กิวของผมอันดับห้าร้อยกว่านะครับทำพลังไปสี่ล้านกว่าแต้มเองไอ้ที่หนึ่งแม่งเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าล้านโอ้โห แหม อันนี้คือการล่าบอสนะครับสู้กับมังกรนะครับส่วนไอเรือนี่ยังไม่มียังกดอะไรไม่ได้นะครับ งั้นก็เลื่อนมาทางขวาต่อเลยแล้วกันทางขวานี้ก็เป็นอีกสามระบบอันแรกเลย arena นะครับซึ่งชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองแนะนำให้เข้าทุกวันเพราะว่า เอ่อเข้าเข้าอย่างเดียวไม่พอนะอย่าลืมมา เซตรูปแบบขบวนป้องกันด้วยให้เป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใช้โรดแล้วไงผมใช้แอเรียสนะครับอ่าก็อย่าลืมมาเซตตี้ด้วยนะครับ ก็สู้วันหนึ่งได้ห้าครั้งนะครับสู้แต่ละครั้งจะมี cooldown ห้านาทีก็อย่าลืมมาสู้แล้วกันมันมี quest ประจำวันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเราเนี่ยมันจะมีรางวัลดูเห็นไหมมีรางวัลแจกนะครับก็มารับด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือรางวัลสถิติสูงสุดก็คือยิ่งอันดับสูงยิ่งมารับของได้ผมรับมาเยอะมากอ่ะ เพราะนั้นใครอยากจะได้เพชรเยอะๆอ่ะแรกๆนี่คืออยู่ที่นี่เลยครับเรื่องของการ arena ยิ่งไต่อันดับเยอะยิ่งได้เพชรเยอะนะครับ รางวัลการเข้าร่วมอ่ะอันนี้คือเข้าร่วมต่อวันนั่นเองนะครับก็ชนะแต่ละครั้งจะได้สองแต้มถ้าแพ้จะได้แต้มหนึ่ง อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดเราเอ่อ ลงครบห้าครั้งแล้วมันก็ลงต่อได้โดยจ่ายเงิน cash ไงถ้าอยากได้ของ เนี่ยถ้าอยากได้คนเนี่ยเราต้องลงสิบครั้งอ่าก็ต้องจ่ายเงิน cash เพื่อให้เล่นลงครบสิบครั้งเราจะได้เศษของเซลล่ามานะครับ อ่าแล้วก็ร้านค้าก็ดูตรงนี้ก็ได้ อ่าเรียกได้ว่าเนี่ยแหละครับ ร้านค้าของอารีนง arena การต่อสู้ต่อสู้ arena อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย ต่อมาหอคอยแห่งการพิสูจน์ตนนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมนะครับสังเกตนะเลเวลยิ่งสูงยิ่งมีอ่า dungeon เพิ่มขึ้นซึ่งมันบอกอยู่แล้วว่า dungeon พิเศษพวกนี้ drop อะไรบ้างนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ drop เงิน drop อี เอ็กซ์ พี drop วัตถุดิบในการอัปเกรดอุปกรณ์ อันนี้ก็คือ drop ของหายากที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเอง อ่ะนี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับหอคอยแห่งการพิสูจน์ตน อันสุดท้ายของเมืองของเรานะฮะระบบอสูร คิดง่ายๆคล้ายๆตีหอคอย แต่ว่าอันนี้จะไปใต้ดินน่ะตีลงไปใต้ดินเรื่อยๆอ่าเกมอื่นมันตีขึ้นใช่ไหมครับไอเกมนี้ตีลงครับบุกลงใต้ดินไปเรื่อยๆครับอ่านั่นแหละ อ่าก็มันจะมีเรื่องของไอ้นี้ด้วยนะ buff เบิบด้วยนะแล้วก็มีเรื่องของร้านคงร้านค้านะครับเดี๋ยวลองตีดูสักด่านแล้วกันผมตีไม่ไหวดูดิจะตีด่านแล้วปุ๊บมันบอกเลยว่าถ้าจะตีคนนี้นะพลัง ห้าหมื่นสามพัน ไม่ได้ buff นะครับถ้าตีคนนี้ถ้าตีคนนี้ได้ buff ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีคนนี้ได้ buff สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดิ คือผมลงไปก็ไม่ไหวแล้วเพราะพลังของทีมผม สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง อ่ะเราลองไปสู้ดูกันแล้วกันเนี่ยดูดิเห็นไหมก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะงั้นออกแล้วกันนะฮะเพราะสู้ไม่ได้ เอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งระบบในการที่เราจะ มาหาของรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะสะสมแต้มด้วยใช่ไหมอ่าได้ได้ได้รางวงรางวัลเห็นไหมก็มาสามารถที่จะมาแลกของได้นะครับก็มีรางวัลแจกด้วยนะเออ ช่วงนี้ก็แจกคนนี้นะฮะยิ่งไต่อันดับไปเรื่อยๆนะครับก็ยิ่งได้ เศษของตัวละครมาใช้เรื่อยๆอ่ะนี่ก็จะเป็นระบบณตอนนี้นะฮะณเรื่องสามสิบเนี่ยระบบเมืองจะมีเท่านี้อ่าในอนาคตต้องศึกษากันต่อเองนะครับ ส่วนระบบเสริมของเกมนี้มีอะไรอีกนะครับก็เอานี่ก่อนแล้วกันนะฮะมีเรื่องของการดูได้นะฮะเป็นข่าวสารกิจกรรมช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับดูได้ อ่าแล้วก็มีเช็คชื่อใช่ไหมอ่าเป็นรางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ แล้วก็มีอ่ากดที่รูปของตัวละครนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้นะครับเปลี่ยนไอคอนได้ด้วยเอาใครเดีย ไม่รู้จะเอาใครก็ช่างมันแล้วกันก็ไว้อย่างเงี้ยรอดี อ่าแล้วก็คืออันนี้มันเป็นเกมของ Gamevil ไงกับ Com to Us เพราะฉะนั้นน่ะลักษณะมันก็จะคล้ายๆกัน ในเกมของค่ายเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเล่นกับเพื่อนเช็คให้ดีว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับแล้วก็ อยากจะอัปเกรดเรื่องของ เอฟ พี เอส ทำได้ด้วยนะเกมนี้ก็คือมันจะ default มา สามสิบ แล้วก็เลื่อนเป็น หกสิบ ได้นะครับปรับทรงปรับเสียงอะไรอย่างนี้ปรับได้นะครับปิดทรงปิดสั่นทำได้นะครับ แจ้งเตือนอ่าแจ้งเตือนก็คือจะให้มันแจ้งผ่านทางโทรศัพท์ไหมเวลา energy เต็มอะไรอย่างนี้แล้วก็ภาษาอ่ะเกมนี้รองรับโคตรหลายภาษาถ้าใครไม่ได้เป็นภาษาไทยอยากจะเปลี่ยนภาษาไทยก็เปลี่ยนได้อ่าใครอยากเผื่อใครเรียนญี่ปุ่นอยู่อยากอ่านภาษาญี่ปุ่นนี่มีเหมือนกันนะเปลี่ยนได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นส่วนของการตั้งค่ากับ ไอ ดี ก็แล้วกันอยู่ตรงนี้ ส่วนที่เหลือมีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรแล้วนี่เนาะก็มีแค่เอ่อของขวัญใช่ไหมอ่ารับของขวัญกันหน่อย นี่รางวัลที่ผมไปตีบอสมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีของขวัญการเติมเงินครั้งแรกครับเติมเงินครั้งแรกได้คนนี้ไปเลยนะครับเซ็กซี่ทีเดียวเชียวนะฮะแต่ไม่รู้จะได้กี่ดาวนะน่าจะสองดาวมั้ง เพราะว่าหนึ่งดาวขึ้นสองดาวอ๋อสามดาวเลยถ้าได้เนี่ยสามดาวเลยนะฮะ ดูนะเติมเงินครั้งแรกก็ได้เลยนะครับ ต่อมาอันนี้อ่าเป็นพวกกิจกรรมเปิดหีบคือเมื่อท่านผู้ชมมาเล่นนะครับจะมีเวลาเขาดาวเจ็ดวันนะครับทำตามภารกิจที่มันบอกจะได้รับของรางวัลไปเลยนะครับ ซึ่งผมรับมาเยอะมากแล้วรับมาเป็นร้อยแล้ว <laughs> จริงๆรับมาเยอะมากนะครับก็แนะนำนะให้เล่นผ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ผ่านเองก็ค่อยเข้ามารับก็ได้ไม่ต้องกระเสือกกระสนทำนะครับก็พยายามเล่นตามเนื้อเรื่องที่มันมีให้ไปนะฮะเช็คชื่อผู้เล่นใหม่นี่ก็เช็คไปแล้วนะอ่าเรา login เจ็ดวันได้คนนี้ไปเลยนะครับ รีเบคก้าระดับสองดาว กิจกรรมพิเศษนะครับช่วงนี้มีอะไรบ้างอ่ะกิจกรรม up level นะฮะเลเวลยิ่งสูงก็รับของได้โบนัสการเติมคริสตัลใครเติมเงินช่วงนี้ก็จะได้รับคริสตัลโบนัสด้วยนะครับ มีระยะเวลาหนึ่งเดือนเลย แล้วก็แพ็กเกจ limited นะฮะช่วงนี้นะครับขายแค่อีกสิบสองวันเท่านั้นนะครับนี่คือแพ็กเกจของเขาอ่าถ้าเติมแพ็กเกจนี้นะฮะจะได้ตัวละครนี่มาเลยเอลิกอสแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ของชำร่วย อีก <laughs> อย่างละเล็กอย่างละน้อย ก็คือเอาเป็นว่าเรื่องการเติมเงินเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมลองเช็คแพ็กเกจเช็คอะไรดีๆว่าคุ้มไหมเติมเพชรอย่างเดียวไม่ได้มาสนใจพวกนี้จะคุ้มกว่าหรือเปล่าหรือไอ้พวกนี้อ่ามันมีของแถมเยอะก็มาซื้อพวกนี้เท่านั้นเอง common sense นะฮะ common sense มากนะครับก็ลองมาเช็คดูกันแล้วกันนะฮะ เอาล่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะ Kingdom of War นะครับเพราะนั้นก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันเป็นเกมแนว RPG ที่น่าสนใจนะครับผมชอบเรื่องของการต่อสู้ของเกมนี้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันสามารถที่จะ ไม่ได้ auto อย่างเดียวไง เราสามารถที่จะเปลี่ยน formation ขยับซ้ายขยับขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยได้ นะก็คือเราเนี่ยควรจะบังคับตัวละครที่มันอ่อนๆ อย่างเช่นพีทใช่ไหมเห็นไหมผมบังคับพีทอยู่คนเดียวเลย เพราะว่าจะชอบเป็นเป้าหมายของตัวละครฝั่งตรงข้ามมาก เดี๋ยวมันลงเวทใส่อะไรใส่ก็ค่อยๆขยับขยับขยับไป แล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้กับบอสได้ด้วย เพราะว่าบอสเนี่ยบางทีมันตีอาณาเขตกว้าง เราอาจจะถอยสั่งให้ฮีโร่ทุกคนถอยออกมานอกระยะก็ได้ ก็ลองไปพลิกแพลงดูกันแล้วกันนะครับ เกม Kingdom of War นะน่าสนใจเหมือนกันนะฮะสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับเกมหน้าเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคงจะเป็นเกม Magic Girl ของเกมมือถือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับน่าสนใจเหมือนกันเกมนั้นนะฮะเอาเป็นว่าติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะอยากให้รีวิวเกมอะไร request ได้ แต่จะได้ทำเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับช่วงนี้งานเยอะจริงๆอันนี้ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะมีอะไรจะคอมเมนต์ได้เต็มที่นะครับ อะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดอะไร กดทุกอย่างนะฮะฝากด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับ